ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ใน map ใหม่เลย map ล้มยักษ์นะ map ล้ม Steal a Brainrot เนี่ย มา map นี้มีคนเล่นตั้ง 200,000นะณเวลานี้บอกเลยว่าคนเล่นอย่างเยอะอ่ะชื่อ map ก็คือหนีสึนามิเพื่อ Brainrot โอ้โหชื่อแบบ Brainrot อีกแล้ว คือลูกเล่นมันเล่นยังไงเดี๋ยวดูก่อน ดูคำแนะนำมันก่อน ก็คือให้ไปขโมยเลยเหรอ ตัวอีขโมย มาวางก่อน คือยังไงคือโอ้โหเหมือน Steal a Brainrot เลย คือขโมย Brainrot มาแล้ววางแล้วก็เก็บตังค์ เก็บตังค์เสร็จ ยังไงต่อ ผมขอสำรวจก่อนนะ มีระบบเกิดใหม่ด้วย นี่คือต้องการอะไรเนี่ย แล้วมันใช้ตัวเกิดใหม่ยังไงอ่ะ ข้ามกันเกิดใหม่โอ้โห ใช้ตังค์ข้ามกันเกิดใหม่ได้ด้วยอ๋อก็คือความเร็ว40เราจะได้เกิดใหม่ โอเคอันนี้คืออะไรพรีเมียมมหากาพย์ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือยกระดับ อันนี้น่าจะเป็นการแบบอาวุธปะอาวุธปะนี่อาวุธเอ้า โอ้โหเนินเข้าไปในระยะ อันนี้คืออะไรอัปเกรดความเร็วอ๋อนี่ไงที่มันแนะนำ มันอัปเกรดความเร็วไป19โอเควิ่งเร็วขึ้นไหมอันนั้นคืออะไร อ๋อขาย Brainrot นี่ไง ฉันขายทุกอย่างโอเค เข้าใจแล้ว จากประสบการณ์เราต้อง หยิบ Brainrot ใช่ไหมโอ้เดินช้ามากเลยงั้นเอาตัวใกล้ๆไปก่อน เก็บนิดเก็บหน่อยนะทุกคน เดี๋ยว โอ้ย โอ้ my god มีคนให้ผม โอ้โหขอบคุณนายโอ้เจ๋งแจ๋วไปเลยโอ้ยโอ้ยขอบคุณนายขอบคุณมากๆอุ้ย โอ้โห my god ระดับตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาให้ผมรัวๆเลยคือผมเป็นถังขยะเขาใช่ไหมเนี่ยคือ เฮ้ยทำไมคนเล่นแบบนี้มันน่ารักจังวะ เนี่ย นี้ผมโอ้โหมี6 ล้านนะทุกคน ขออัปเกรดโอ้โหได้รัวๆเลยรัวๆเลยเนี่ยโอ้โห นี่โกงเกมปะเนี่ยโอ้ยวิ่งโอ้ย วิ่งอย่างเร็วเลยทุกคน ถ้าเกิดใหม่ Brainrot เราจะหายใช่ไหม ขอเช็คระบบเกิดใหม่หน่อย ปึ๊บ โอ้ย Brainrot เรายังอยู่ทุกคน หวานเจี๊ยบที่แบบนี้หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลย แต่ความเร็วเราหายนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อันนี้คือ late game เลยวะเนี่ย เราลองไปขโมยดูนะทุกคน ขอลองไปขโมยดู ไม่ใช่ขโมยดิไปหยิบ โอ้โหโอ้โหวิ่งเร็วจัดเลย เกือบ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  โอ้ยโอ้ยขึ้นมารัวๆเลยทุกคน มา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  จึ๊บโอเค นี่อยู่ในระดับอะไรเนี่ยตำนานปะ ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยถอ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 ยเฮ้ยเฮ้ย คือมันเร็วเกินอ่ะทุกคน <laughs> คือมันเร็วเกินอ่ะขอใหม่ได้ไหมขอใหม่ได้ไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จุ๊บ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 ต้องค่อยๆนะค่อยๆลงค่อยๆไป ไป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  เราจะต้องหาตัวแบบ เพลงๆมา นี่งานโล่งและงานโล่งและทางปลอดโปร่ง ปึ๊บ มาอันนี้คือระดับเลยเนี่ยระดับเลย มองไม่เห็นด้วยระดับเลย อุ้ยมารัวๆเลยวะ ไป ทันไหมนะทันไหมนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายเฮ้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 ย แล้วผมขอหยิบระดับนี้ก่อน อู้ตัว15,000เองเหรอ ไปทิ้งก่อนทิ้งก่อนตัว15,000เองเหรอ โอ้ไอ้นั้นมันให้มาตั้ง150,000ทุกคน เดี๋ยว คือเขาวื้อไปนะเขาให้ผมแบบนั้นนะผมบอสแมปเลยอะดิแบบเนี้ย <laughs> อืมมาอย่างวันนี้ ไม่ทันว่ะคน เหมือน speed เราจะไม่ถึงไอ้ระดับต่อไปว่ะ ถึงแค่ระดับ มันคือระดับอะไรเนี่ย เอา ตำนานเหรอ มันแค่ระดับตำนานเหรอทุกคน speed เราไม่พอวันเราต้องกลับบ้านไป up speed นะเนี่ย ไม่เป็นไร ใจเรามันได้ ใจเรามันสู้ ขึ้นมา ขึ้นมาเยอะจังวะเฮ้ยขึ้นเนี่ย จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละไป เหมือนจะไม่ไหววะเราต้องเก็บตังค์ก่อน โอ้โอ้โอ้เลยเลยโอ้เลยโอ้ เลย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  มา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 100 ล้านว่ะโอ้โห มา คือ พร้อมแล้วพร้อมลบบอกเลย เฮ้ยเฮ้ย คือ เลือดขึ้นหน้าไปทุกคน มันลงยากจังวะรูเดียวนี่มันลงยากจัง ค่อยๆไปก็ได้เอา ค่อยๆไปนะทุกคน ไฟแดงไฟเขียวดิแดงอะไรล่ะวิ่ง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 ยาวเลยจังหวะนี้ยาวเลยยาวเลยยาวเลยยาวกลับก่อนกลับก่อน ทันไหมนะทันไหมนะ ว่าไม่ทันวะกลับก่อนกลับก่อน มันจะไปจากตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเอาจริง อุ้ย ขึ้นมารัวๆเลยทุกคน จังหวะนี้แล้วทุกคนอย่าติดดิวิ่ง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 กลับดิ โอ้ ผมไปไหนไม่ได้เลยจังหวะนี้แหละ ผมไม่ยอมว่ะ ผมต้องไปให้ถึงให้ได้ว่ะฟาร์มตังก่อน โอเคทุกคนผมว่ารอบนี้ละเราจะได้ไปตรงที่มันไกลกว่าระดับตำนานเฮ้ย โอ้ยขี้กาก เฮ้ย โอ้โหผมใจมากหนุ่ม โอ้โห คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือไอ้หนุ่มคนนี้มันให้เนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือ end game อ่ะ คือแบบ end game เลยอ่ะ มา ผมต้องขโมย ให้ได้ขโมยเป็นของตัวเองให้ได้มา เร็วแล้วบอกเลย speed ค่อยๆค่อยๆ วิ่ง ทันไหมนะ ทันไหม มา โอเคโอเคค่อยๆ จุดที่ง่ายที่สุดคือจุดที่ยากที่สุด นี่แหละคำนี้มีอยู่จริง ลงก่อน โอเค ค่อยๆตอดไปนะตอดไปนะ นี่แหละนี่แหละยาวเลยจังหวะนี้ยาวเลย ยาวเลย ปึ๊บปึ๊บ อยู่ในระดับตำนานใช่ปะสีเหลืองไม่รู้ว่ะ ไป วิ่งวิ่งวิ่งจำเอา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  เอาแค่ระดับนี้ก็พอ เอาแค่ระดับนี้ก็พอ mission complete ความเร็วเรายังไม่ไปถึงระดับต่อไป มาเอาแค่ระดับนี้ก็พอ วิ่ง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 จะเลยดิอีอีอีวิ่งกลับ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 90,000 oh my god เลยตำนานด้วยทุกคน เราต้องจำ pattern นะ เพราะว่าขากลับเนี่ย ผมจำได้ว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะไกล เพราะงั้นเราต้องดูคลื่นสึนามิดีๆ จังหวะนี้แหละ วิ่ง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  จำเอาจำเอาจำเอา ยาวเลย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  ยาวเลย มันมาไม่ถึงมันมาไม่ถึง mission complete บอกเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยติดอะไรอ่ะ โอ้โห โอเคทุกคน ผมได้มาแล้วสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับ โอ้โห แล้วดูราคาดิ90,000เป็นตัวแรกของเรานะ เฮ้ยโอเค มา วางเลย นี่แหละลูกหลักของเรา เดี๋ยวตัวอื่นผมขายทิ้งให้หมดเลย ตัวพวกนี้ไม่ได้ใช้แล้วหยอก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 โอเค ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะสนุกดีนะ map นี้เนี่ย ก็เล่นเพลินๆได้นะเดี๋ยวเล่นนานๆอาจจะแบบ ร้อนนิดนึง ร้อนนิดนึงบางทีความเร็วมันควบคุมยากไงมันอาจจะร้อนได้ โอเค คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า ใครชอบแบบนี้ถ้าสนุก เดี๋ยวมาเล่นอีก หรือเปล่าไม่รู้